ดีค่ะ เพื่อนเพื่อน มื้อนี้แม่สิพามาไอ้เฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะจ้าหน่อไม้ดองคือ คือแม่ตัดหน่อไม้มาเนาะปตัดหน่อไม้มาแล้วก็มาเราทำหน่อไม้ดองแผ่น เฮ็ดหน่อไม้ดองแผ่นเนาะจ้านี่นี่เป็นเป็นแผ่นแบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่นี่เป็นแผ่น
ไหน สาวเพิ่นเบิ่งเด้อ อันนี้ซอยเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี้
เออซอยเรียบร้อยแล้วจ้าซอยเรียบร้อยแล้ว
อืมบ่ได้เบิ่งตอนซอยเนาะก็บ่ยาก
แล้วก็ จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปหลังแม่สิซอยให้เบิ่งเด้อ แต่ว่า
บ่ยาก
เออจ้าบ่ยากบ่ยากวันนี้คลิปนี้นั่นแม่ซอยแล้วแม่ก็เอามาพอเขาซอยแล้วนะจ้าเขาก็เอามาแช่น้ำแช่น้ำเกลือเนาะเอาเกลือใส่
ทุกคน
เกลือใส่ก็อย่าเค็มโพดจ้าพออ้อยมอยแล้วก็แช่ไว้อันนี้คือสองคืนนะจ้านี่ อันนี้คือสองคืนเนาะ นี่แช่ไว้สองคืน แช่ไว้สองคืนบัดนี้แม่สิมาเอาขึ้นเนาะจ้าสิมาเอาขึ้นมาล้างน้ำแล้วก็ ก็เฮ็ดเฮ็ดสูตรสูตรของแม่นี่ก็คือบ่ดำนะจ้ากินได้โดนเนาะจ้าไว้ถ้าแกง นี่จ้าคอยเบิ่งได้จ้า นี่แม่สิเอาออกมาไว้ นี่ ให้ให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า น้ำที่แช่ไว้เนาะ น้ำที่แช่ไว้สองคืนแล้วจ้า ผู้ใดมักอ่อนก็แช่ไปสามคืนก็ได้ผู้ใดมักแข็งคืนหนึ่งก็ได้จ้าแล้วแต่แล้วแต่เฮามักเนาะแต่แต่ละบุคคลสิมัก นี่จ้าเฮ็ดลายได้จ้านี่หน่อไม้ซีนอใหญ่ๆ
หน่อไม้อิหยังก็เฮ็ดได้หมดติยาย
หน่อไม้อันเฮ็ดได้จ้าหน่อไม้คมแบบหน่อไม้ป้าก็เฮ็ดได้อันนี้หน่อไม้ไผ่กินสูงจ้า
อืมมีหยังก็เฮ็ดมันเถาะมีหยังก็เฮ็ดได้หมด
ไผ่กินซุงจ้าเฮ็ดได้หมดเฮ็ดได้หมดอันนี้ไผ่กินซุง ไผ่กินซุงนี่ก็คือมันบ่ขมโพดนะจ้า แล้วก็ ก็คือเฮาโอ้ยตาย หนักเนาะจ้ามันหนัก อ่ะอันนี้เสด็จน้ำแล้วเขาก็มาล้างเนาะจ้าเอาน้ำธรรมดาล้าง น้ำธรรมดาล้าง
อืม
อืมที่เขาทำ ล้างน้ำนะจ้าล้างน้ำเดี๋ยวก่อนเด้อล้างน้ำ ตักน้ำลงมาล้างล้างจักสองสามน้ำนะจ้า ล้างน้ำคมน้ำนั่นมันออก เขาแช่น้ำ แช่น้ำใส่น้ำเกลือแล้วก็เขาเอามาออกสิเขาก็เอาน้ำขมมันออกนะจ้าให้สะเด็ดน้ำดีๆ นี่ นี่ ลองทำสะเด็ดน้ำ โอ้งามจ้างาม
เฮ็ดเฮ็ดแค่นั้นน่ะเพิ่นเบิ่ง
อ่อนนุ่มดีอ่อนนุ่มดี จ้ะ
อืมสิเด็ดน้ำแล้ว
จ้ะ สะเด็ดน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ให้เพิ่นยกเอาเพิ่น เทรวมกัน
เทน้ำออก
นี่ล้างสะอาดแล้ว อืม
จ้ะ ล้างอีกน้ำหนึ่งจ้ะ ล้างอีกน้ำหนึ่ง ล้างอีกน้ำหนึ่งคือว่าไผ่กินสูงนี่มันบ่มันเป็นน้ำไม้หวานไปน้ำเนาะจ้ะมันบ่ขมบ่ขมหลาย เขาก็ล้างสองน้ำก็ได้สองน้ำสามน้ำแล้วแต่จ้ะอันนี้แม่สิล้างสองน้ำนะจ้ะ สองน้ำ
บีบๆเนาะ
คืนอ่า นี่เฮ็ดบ่ยากจ้า กินได้หลายเดือนจ้าเป็นปีก็ได้บ่ดำได้จ้าบ่ดำ
นี่เด้อค่ะ ขาวจั๊วะเลย
อืมแซ่บแม่เฮ็ดซุปีจ้าแบบนี้ แกงกะทิแกงกะทิ
ขาวจั๊วะเลย
เอาไปแกงกะทิจ้าแกงกะทิอ้าวเดี๋ยวก่อนจ้ารอแป๊บนึง
ขาวๆเด้อจ้าเห็นบ่
ล้างภาชนะให้สะอาด
ขาวจั๊วะๆเลย อืมแล้วก็เทลง
ภาชนะให้สะอาดอ่าเทลงจ้าเอาเทลงไปปาดนี้เฮาสิเอาเด้จ้าบัดนี้สิเอาใส่อันนั้นเฮาก็ผสมเฮาก็สิเอาเกลือเอาเกลือมาคั่นนะจ้าโอ้ย
ใส่เท่าใดยายเกลือน่ะ
อันนี้ อันนี้คือ
ยายกะเอาติ
กะเอาจ้าบ่บ่มีอันนั้นดอกบ่มีสูตรตายตัวแบบว่าเฮากะเอา แล้วก็เฮาก็คั่นจ้ะคั่นคั่นแบบนี้
เฮ็ดแบบนี้แล้วเอาไว้แบบใดบัดนี้ยายเก็บแบบใด
คั่นให้มันเข้ากันจ้ะ เก็บแบบใดวะตีเดี๋ยวแม่แม่สิเอาโหลมาใส่แม่ล้างโหลไว้แล้วได้จ้าอืมล้างโหลมาใส่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาโหลก็ได้จ้าแป๊บนึง
ใส่โหล ขาวๆแล้วจ้านี่ยายแล้วคลุกกับเกลือแล้วเด้อจ้ะ เกลือก็ประมาณเฮากะว่าพอดีล่ะค่ะ บ่แม่นสิเค็มโพดจางโพดเนาะ เป็นการกะคะเนเอาบ่แม่นได้ตวงเนาะค่ะ คือความชำนาญของแต่ละคนเนาะค่ะ
จ้ามาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว จับใส่โหลเลยอ้าวคั่นแล้วได้ทีแล้วนะจ้า นี่เอาใส่โหลอ่ะนี่จ้าใส่โหลพลาสติกนะจ้าโหลแก้วก็ใส่ได้ อันนี้เขามีโหลพลาสติกเขาก็ใส่โหลนี่งามบ่จ้างามบ่